ไปที่ลำปางท่านผู้ชมครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของศูนย์บรรเทาสาธารณภัยมณฑลทหารบกที่สามสิบสองนะครับ อันนี้ก็ไปช่วยพายุอีกละชาวบ้านเจอพายุอีกนะเมืองแพร่มันก็มีดินโคลนถล่มลำปางก็มีพายุ ทหารก็เลยต้องเข้าไปปลอบขวัญแล้วก็ไปซ่อมแซมบ้านช่วยกันครับ ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยมณฑลทหารบกที่สามสิบสองนะครับพลตรีจิรวัฒน์จุรากุลผู้บัญชาการกรม มณฑลทหารบกที่สามสิบสองเนี่ยผู้บัญชาการศูนย์บรรเทาสาธารณภัยมณฑลทหารบกที่สามสิบสองพร้อมด้วยพันเอกบรรจงคะวงดอน หัวหน้ากองกิจการพลเรือนมณฑลทหารบกที่สามสิบสองแล้วก็จิตอาสา เก้าศูนย์สี่และคณะ ของนายธนารัตน์ สายเทพนายอำเภอเกาะคานายเจริญสิทธิวังนายกองค์การบริหารส่วนตำบล ใหม่พัฒนาได้เข้าไป ตรวจเยี่ยมนะครับให้กำลังใจพี่น้องชาวบ้านที่ประสบกับวาตภัย แล้วก็ไปซ่อมแซมหลังคาอะไรให้ครับที่หมู่ที่สี่บ้านแม่ปางตำบล ตำบลใหม่พัฒนาอำเภอเกาะคาจังหวัดลำปางนะครับในการนี้พลตรีจิรวัฒน์ จุรากุลผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่สามสิบสองผู้บัญชาการศูนย์บรรเทาสาธารณภัยที่สามสิบสองนี่ก็ยังได้ ไม่ใช่ไปดูแลเปล่าไม่ใช่ไปช่วยเปล่าเอาถุงยังชีพไปมอบให้กับ แก่ผู้ประสบวาตภัยด้วยอ้าวอันนี้ครับเป็นเรื่องที่ดีเนาะนายก็มีนายมอนจีนาอายุหกสิบเก้าปีบ้านเลขที่เจ็ดสิบอันนี้อันนี้เสียหายเยอะเนาะเออแล้วก็ไปเยี่ยมผู้ป่วยติดเตียงด้วย เอออันนี้เป็นหน้าที่ของฝ่ายทหารนะครับเข้าไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อน เออประชาชนได้รับความเดือดร้อนก็ต้องไปช่วยทันที ช่วยโดยฉับพลันนะครับเออไม่ต้องไปพูดอะไรมากนะครับพูดแล้วไม่ช่วยก็อย่าพูดอันนี้เขาไม่ได้พูดเขาไปเลยอ้าวก็แสดงความยินดีกับพี่น้อง ชาวอำเภอเกาะคาด้วยนะครับที่มีทั้งฝ่ายทหารในอำเภอผู้ใหญ่บ้านกำนันนายกอบตให้ความสนใจและก็ช่วยเหลือครับ
เนาะดีใจจนป้อกัดอกกัดอย่างป้ออูก็บ่ออกอะเนาะ มีบัตรรถมันเปิ่นมาเจหัวตัวคนเนาะเปียอำเภอเนาะอำเภอก็คาปลัดเนาะ มาหมด จิตอาสา มาทุกจริงอย่างแม่ก็ยินดี